สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะออกมาคลิปเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแชร์สินค้า แต่จะมาบอกเพื่อนๆว่าถ้าหากเราอยากทำ keyword Amazon นะครับ ให้มัน perfect ที่สุดนะครับ เราต้องรู้จำนวนตัวอักษร และคุณต้องสมัคร Amazon ให้ผ่านก่อน เพราะอะไรนั้น เดี๋ยวไปเริ่มกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ และคลิปนี้เป็นคลิปแนว Amazon นะครับ คลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเราคุยกัน แต่ <laughs> ผมพูดงงเอง อ่ะ เราก็สอน Amazon นะครับ สอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ เริ่มต้นค่าเรียนที่เรียนแบบจับมือทำนะครับ เอ่อ หกพัน บาทนะครับ แล้วก็สูงสุดถึงการันตีคืนเงินด้วยนะครับ เรียนกับเราถ้าขายไม่ได้นะครับ กล้าการันตีคืนเงินสอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมไปตอบคุณกันนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆสนใจนะครับ มุมซ้ายล่างครับ เบอร์ติดต่อลองโทรเข้ามาคุยกันก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาคุยกันผ่าน ไลน์ก็ได้ หรือไปกดเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com มาคุยกันผ่าน ไลน์ก็ได้ครับ อ่ะ สิ่งที่ผมจะพูดคือก่อนที่คุณนะฮะจะได้วางแผนในการทำ keyword Amazon เนี่ย ถ้าเป็น eBay ก่อน eBay Keyword เนี่ยมันจะ แปดสิบ ตัวอักษรถูกไหมครับ ตรง title แต่จริงๆเนี่ยเทคนิค eBay Keyword มันมีวางตำแหน่งอื่นอีกนะ คุณสามารถวางได้ถึงร้อยกว่าตัวอักษรเลยนะครับ ส่วน Amazon เนี่ยตัวหนึ่งใน keyword ผมบอกว่าหนึ่งใน keyword พอก่อนนะครับ มันอยู่ที่ product name ครับ ก็คือชื่อ title ของสินค้านั่นแหละ ที่เราเห็นบนทั่วไปบน Amazon เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะ แต่สิ่งที่สำคัญฮะ ก่อนที่เราจะไปพูดว่าทำไมเราต้องวางแผนหรือต้องสมัครผ่านคุณดูครับ ตรงนี้ฮะ product name เนี่ยเขาบอกว่าสามารถใส่ได้สูงสุดตัวอักษร หนึ่งร้อย ตัวอักษร แปลว่าคุณพิมพ์ไปเนี่ย the เนี่ย ไอ้นี่สามละ เว้นสี่อ่า green อย่างเงี้ย อ่า G R W อีกห้า เว้นหก แปลว่าอย่างเงี้ย คุณเสียไปแล้วพื้นที่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตัวอักษร เวลาพิมพ์ภาษาอังกฤษมันต้องเว้นถูกปะคำ แล้วก็มี เอ่อ space bar เว้น อย่างเงี้ยถือว่าสิบ และตำแหน่งนี้เขาบอกว่าในหมวด category นี้เนี่ย คุณใส่ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวอักษร แต่สินค้าตัวเดียวกันครับ ตัวเดียวกันเลยครับ แต่อีกหมวดครับ เนี่ยคุณดูนะ ผมขายโบเหมือนกัน สินค้าตัวนี้ผมก็ขายโบเหมือนกัน เห็นไหมฮะ แต่ผมเปลี่ยนหมวดครับ ตรงนี้ฮะ product name เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ product name เหมือนกันเลย แต่หมวดในหมวดในหมวดนี้ใส่ได้ สองร้อยห้าสิบ ตัวอักษร ไม่เท่ากัน ผมย้ำเสมอนะครับในในในช่องของผมถ้าหากดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง keyword ยิ่งเราได้ keyword เยอะ ยิ่งเราสามารถหาได้ keyword เยอะ โอกาสที่ลูกค้าจะเจอเราก็เยอะ ประเด็นก็คือ ถ้าเราวางแผนตำแหน่ง keyword ได้ maximum เลยเขาให้เราได้เท่าไหร่เรา maximum แถมถ้าเกิดเขาให้ได้เยอะมากกว่าตัวน้อย โอกาสที่จะใส่ keyword มันก็ได้มากกว่าตัวที่น้อยกว่า แต่ถ้าคุณยังสมัคร Amazon ไม่ผ่านนะครับ คุณจะไม่สามารถเข้ามาถึงหน้าลงขายได้ เพราะว่าแต่ละหมวดเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันไม่ใช่ว่าเอ้ยมัน สองร้อยห้าสิบ ทุกหมวด มันไม่ใช่ บางหมวดมันก็ หนึ่งร้อย บางหมวดเนี่ยสองร้อย ก็มีในในส่วนของ Product Name แปดสิบ ก็มีครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ก่อนที่จะทำ Amazon หรือบางครั้งหลาย ๆ ครั้งคุณหาสินค้าต้องตาต้องใจได้ละ ซึ่งเป็นสินค้าขายดีน่าทำมาก ๆ อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งซื้อนะครับ อย่าเพิ่งหาคำ อย่าเพิ่งหา keyword ยังไม่ต้องอะไรเลยฮะ แค่เหล่สินค้าตัวนี้ ผมอยากให้คุณเข้าในหน้าลงขายก็คือหน้า list สินค้า list item และเช็คตำแหน่ง keyword ให้ครบครับ ว่าตำแหน่ง keyword ที่หนึ่งเขาให้คุณใส่ได้กี่ตัวอักษร ตำแหน่ง keyword ที่สองเขาให้ใส่คุณคุณใส่ keyword ได้ตัวอักษร ตำแหน่ง keyword ที่สามตำแหน่ง keyword ที่สี่เขาให้คุณใส่ได้กี่ตัวอักษร และมาเตรียมการครับ เขียนไปเลยครับว่าตำแหน่งนี้ใส่ได้กี่ character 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 และแต่ง keyword ให้มัน perfect ที่สุด ส่วนถ้าใครแชร์ Jungle Scout กับผมนะครับ เครื่องมือต่างๆนี่ keyword เอามาแต่งให้พร้อมเลยครับ ระหว่างแต่งเนี่ยนะ สั่งซื้อสินค้าทำ packaging ออกแบบโลโก้ เมื่อของมา packaging พร้อม โลโก้พร้อม การ list สินค้านะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าแม่นจริงๆเนี่ยการลงของนะฮะ กับการทำ เอฟ บี เอ เนี่ย ไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จ แต่ keyword เนี่ยผมบอกเลยเพื่อนหลายๆคนอย่างคุณตาลล่าสุดที่ส่งไปแล้ว สอง วันขายได้เนี่ย คุณตาลทำ keyword หนึ่งสินค้าเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยนะครับ แต่ทำแบบถูกต้องด้วยทำแบบ maximum เลยว่าเออตำแหน่งนี้ฉันจะยัด keyword ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ แล้วสิ่งที่ที่ตามมาคืออะไร พอเตรียม keyword ดี ส่งของไปบางชิ้นมันขายได้เร็วมากจนคุณตกใจ เพราะฉะนั้นผมย้ำนะครับ keyword คือทำเลในการขายสินค้า ถ้าร้านคุณของดีและทำเลดีด้วยโอกาสขายได้สูงมาก เพราะฉะนั้นในโลกออนไลน์ถ้าคุณทำ keyword ดีด้วย คุณหาสินค้าขายดีมาแล้วนะครับ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ เริ่มต้นขายบน Amazon ได้ผ่านไป หก เดือน เริ่มมีกำไรหลักหมื่น ผ่านไป หนึ่ง ปี เริ่มมีกำไรเดือนละแสน มันเป็นไปได้ และเราทำแบบ Amazon ลงทุนต่ำ ค่อยๆลงทุนนะฮะ สินค้าแบบลงทุนแบบหลักร้อย การลงทุนหลักร้อยผมบอกเสมอนะฮะ ไม่ใช่ว่าลงทุนหลักร้อยแล้วเดือนหน้าคุณจะมีเงินเป็นแสนเป็นล้าน ไอ้นี่อย่าอย่าเชื่อโกหกแล้วครับ เป็นไปไม่ได้ ยกเว้นอ่ะคุณกล้าไหมล่ะ ลงทุนเดือนแรกเป็นล้านอ่ะ ลงทุนแบบกระจายสินค้าเยอะๆเลยอ่ะ ก็ไม่มีใครเอาจริงไหมล่ะ ทุกคนก็อยากลงทุนหลักร้อยหมด ทุกคนอยากจับเสือมือเปล่าด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้แล้วภายหนึ่งปีคุณมีกำไรเดือนละแสนได้ มันไม่ใช่เรื่องโกหกครับ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะครับผม เพราะว่าเอาหัวข้อนี้ก็อยากเอามาพูดเหมือนกัน บางคนไม่เห็นภาพ แล้วบางทีเนี่ย บางคนเนี่ย คุณมี keyword สองร้อยห้าสิบ ตัว แต่คุณใส่ keyword แค่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ตัว มันเสียโอกาสครับ นั่นคือทำเลครับ คำที่จะคนเข้ามาค้นหาคุณเจอสินค้าคุณเนี่ย คำหนึ่งมี สี่หมื่น คน คำหนึ่งมี สามหมื่น คำหนึ่งมี สองพันแปดร้อย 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 สองพันเจ็ดร้อย สิบ คำก็ สองหมื่นห้าพัน นะครับ นั่นคือโอกาสที่คนจะมาเจอสินค้าคุณครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ให้ความสำคัญกับ keyword ให้มากๆ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับ keyword โอกาสที่ลูกค้าจะเจอคุณก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นพอโอกาสลูกค้าเจอคุณมากขึ้น โอกาสในการขายก็จะสูงขึ้นครับ นี่คือหนึ่งในหัวข้อที่ผมเน้นมากๆในหลักสูตร Amazon ของ oatonline นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะฮะทำไม่เป็นดูแล้วมันมีประโยชน์มาก หากสนใจเรียนกับเรานะครับ ติดต่อได้เลยครับที่ oatonline dot com ดูรายละเอียดฮะ ค่าคอร์สต่างๆ ไปดูที่หน้าเว็บคุยกันได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code มาคุยทางไลน์ก็ได้นะครับ ท้ายสุดท้ายคลิปนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube โอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ เราทำคลิปน่าสนใจอย่างนี้มาให้เพื่อนๆทุกวันเลยนะฮะ มีทั้งแชร์สินค้าไอเดียเซ็นเซอร์ให้สมาชิกบ้าง ไม่เซ็นเซอร์บ้าง ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ของโอ๊ตออนไลน์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็รายงานฮะ เช้าวันนี้นะฮะ ก็มีเพื่อนๆติดตามเราแล้ว หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆ และขอบคุณเพื่อนเก่าๆเสมอมาด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ